มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานต้มยำด้วยกันนะคะ วันนี้ต้มยำไก่บ้านสูตรสำเร็จ นี่ค่ะ คนอ ใส่ไปเลย 3 ก้อนนะคะ คนอแบบนี้ มีคนอ ต้มยำก้อนแบบนี้ทำยังไงก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มองเห็นหรือเปล่านอนี่ค่ะ ต้มยำก้อนกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ ใส่ไปเลยนะคะ 3 ก้อน แม่สมศรีใส่ไป 3 ก้อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็เติมนมข้นไปด้วยค่ะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำซุปนะคะ ก่อนที่จะตักเสิร์ฟเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีและมะเขือเทศนะคะ นี่มาค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะคะ มีแค่คนอก้อนสำเร็จรูปใส่ไป 3 ก้อนบอกเลยว่าเข้มข้นมาก เราไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะคะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำซุป เราใส่นมข้นไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ ทานกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลย อร่อยมาก มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้แม่สมศรีทำต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำปีกไก่นะคะ เพราะว่าถ้าเอาเนื้อไก่มาต้มก็จะแข็ง เราต้องหาส่วนที่ติดกระดูกด้วย ก็คือส่วนที่ดีที่สุดก็คือปีกไก่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ ต้มยำปีกไก่ สูตรสำเร็จ สูตรนี้เคล็ดลับนะคะ เอาไปทำกันได้นะคะ เติมนมข้นไปด้วย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ บอกเลยว่าน้ำซุปเข้มข้นมาก มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่จะเป็นผักชีและมะเขือเทศที่หั่นไว้นะคะ เราก็จะเติมลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟพ่อใหญ่ มีต้นหอมมะเขือเทศ และขึ้นช่ายของเราใส่ไปค่ะ ก่อนเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ